ถ้าเราพูดถึงคำว่า recession นะคะเชื่อว่าใครที่ติดตามข่าวเศรษฐกิจเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับคำว่าเศรษฐกิจถดถอยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราอยากจะพาไปฟังอีกมุมหนึ่งนะคะเพราะว่าในเวทีกฎหมายระดับโลกนะคะที่เมืองวอร์ซอประเทศโปแลนด์เนี่ยเขาพูดถึงคำว่า Rule of Law Recession ค่ะหรือว่าภาวะนิติธรรมที่กำลังเสื่อมถอยนะคะทำไมถึงเกิดแบบนั้นขึ้นต้องยอมรับนะคะว่าถ้าธุรกิจเนี่ยไปทำธุรกิจที่ประเทศไหนนะคะแล้วก็เกิดความไม่แน่นอนของนโยบายนะคะหรือว่ากฎระเบียบที่เกิดขึ้นบางก็มีการแทรกแซงได้อย่างง่ายดายในกระบวนการยุติธรรมนะคะซึ่งก็ทำให้การดำเนินธุรกิจนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วก็มีความท้าทายมากขึ้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะกฎหมายที่ไม่นิ่งสัญญาที่ทำไว้ไม่แน่นอนกระบวนการยุติธรรมที่ถูกแทรกแซงได้กำลังเป็นปัญหาที่กระทบกับโครงสร้างของเศรษฐกิจนะคะเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันนะคะกับคุณณัฏฐา โกมลวาทินค่ะผู้อำนวยการฝ่ายข่าวของ The Standard นะคะรายงานจากกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันยังอยู่ที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ค่ะ ซึ่งกำลังมีการจัดงานประชุมสำคัญก็คือ World Justice Forum สองพันยี่สิบห้า ที่ประชุมแสดงความกังวลอย่างมากนะคะ ต่อหลักนิติธรรมที่กำลังถูกกัดกร่อนในระดับโลก เข้าข่ายหลักนิติธรรมถดถอยหรือว่า Recession of Rule of Law ค่ะ ซึ่งบรรดาผู้ที่มาระดมสมองกันในครั้งนี้ก็แสดงความกังวลว่าเมื่อ Rule of Law หรือว่าหลักนิติธรรมอยู่ในภาวะถดถอย ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อวิกฤตเศรษฐกิจโลก และท่ามกลางกระแสการเมืองที่กำลังผันผวนคาดเดาได้ยาก เป็นไปในแนวทางที่เป็นการผูกขาดอำนาจนิยมมากขึ้น ก็ยิ่งจะส่งผลกระทบต่อ Rule of Law ค่ะ แต่ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ แต่ละภูมิภาคก็ได้มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ รวมถึงตัวแทนจากประเทศไทยด้วยค่ะ ภาพรวมของการประชุมสะท้อนความกังวลจากทั่วโลกค่ะ ว่าภาวะถดถอยของหลักนิติธรรมไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่มีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันในหลายประเทศ โดยผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าผู้นำอำนาจนิยมมักจะพุ่งเป้าโจมตีและทำลายความเป็นอิสระของสี่สถาบันหลักที่เป็นเสาหลักของสังคม ได้แก่ฝ่ายตุลาการ สื่อมวลชนอิสระ ภาคประชาสังคม และองค์กรจัดการเลือกตั้ง แต่เมื่อประชาชนวุ่นอยู่กับเงินในกระเป๋าและปัญหาปากท้อง การจะลุกขึ้นมาตื่นตัวเรื่องหลักนิติธรรมอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย ในเวทีเสวนาว่าด้วยความซื่อตรงของฝ่ายตุลาการ Judicial Integrity ศาสตราจารย์ดรกิติพงศ์กิตยารักษ์ ประธานกรรมการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ที ไอ เจ ได้ร่วมเสนอว่า ความยุติธรรมที่โปร่งใสและเป็นกลางไม่ใช่แค่เรื่องอุดมคติ แต่เป็นกลยุทธ์สำคัญที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ได้ยกตัวอย่างโครงการ Justice by Design ในประเทศไทย ซึ่งเป็นความพยายามใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพื่อพัฒนากระบวนการยุติธรรม โดยรับฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริง ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการสร้างความไว้วางใจให้กลับคืนมา อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ก็คือการรับมือของกระบวนการยุติธรรมต่อภัยพิบัติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงใหญ่ของเศรษฐกิจโลก ดรพิเศษสะอาดเย็น ผู้อำนวยการ ที ไอ เจ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนบทเรียนจากประเทศไทย โดยชี้ว่ากระบวนการยุติธรรมที่ปรับตัวได้เร็ว มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ดรพิเศษได้ยกกรณีศึกษาการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ที่ภาครัฐพยายามเข้าถึงกลุ่มเปราะบางอย่างแรงงานนอกระบบ โดยลดอุปสรรคด้านกฎเกณฑ์ในเบื้องต้น แนวทางที่เรียกว่ายึดประชาชนเป็นศูนย์กลางแบบนี้ ก็ได้รับการมองนะคะว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ประสบภัย สามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และช่วยจำกัดความเสียหายในภาพรวมได้ บทสรุปจากที่ประชุม World Justice Forum ก็เห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าการหารือกันอย่างเข้มข้นเรื่องหลักนิติธรรมทำให้การพูดคุยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนามธรรมอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตปากท้องของผู้คนนะคะ และเรื่องของระบบเศรษฐกิจด้วย และเรื่องของหลักนิติธรรมจากที่ได้พูดคุยหารือกันในวงต่างๆ ก็ทำให้เห็นชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่ใช่เรื่องของต้นทุน แต่เป็นการลงทุนที่จะเสริมสร้างหลักนิติธรรมให้แข็งแกร่ง เพื่อที่จะนำไปสู่สังคมที่เติบโตอย่างยั่งยืน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในประเทศนั้นด้วยค่ะ ณัฏฐา โกมลวาทินรายงานจากกรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ค่ะ
หลักนิติธรรมไม่ใช่เรื่องของต้นทุนแต่คือการลงทุนนะคะ แค่เปลี่ยนมุมคิดนะคะ การลงบัญชีก็ต่างกันแล้วลงต้นทุนแน่นอนมันเป็น cost ที่ตัดได้ง่าย แต่การลงทุนเราหวังนะคะว่ามันจะเกิดการต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนะคะ
อ่า
ซึ่งในเชิงเศรษฐศาสตร์ ถ้ากลับมาดูในเชิงกฎหมายก็จะพบเลยนะคะ ว่ากระบวนการนิติธรรมที่โปร่งใสและเป็นธรรมสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างพื้นฐานหรือว่ารากฐานหรือ foundation ที่สำคัญของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ
โอ้โห ความยุติธรรมก็มี อาร์ โอ ไอ
อืม
นะครับ เพราะไม่ใช่ cost แต่ต้องมี return of investment ด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ